พี่หมากหน้าใสมาก
โอ้ขอบคุณครับใสหรือซีดครับ เมื่อคืนก็นอนน้อย <laughs> เมื่อเช้าก็ตื่นเช้าโดนเพื่อนเท ขับรถออกไปตั้งแต่เช้านี่เพิ่งถึงบ้านเนี่ยวันนี้ พูดอีสานได้ไหมคะ พูดได้บอ
เออพูดยังไงนะ
เออ อร่อยพูดว่าอะไรนะ แซ่บ
แซ่บหลายเด้
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
อ
พูดได้แค่นี้
อืม ใช่
เบาได้บอเออเบาได้บอนี่ไง โอ้โหสามหนุ่มเหนือทองก็มา
ว้าว อู้เหนือได้
พี่คิมสวยจังเลยมามีละครใหม่ไหมตอบไปแล้ว ชอบพี่ทนายขอบคุณครับ อู้เหนือเจ้า
อู้เหนือนะเจ้า
อู้เหนือกับเจ้า
วันนี้กินข้าว
ตั้งเหนือตั้งเหนือเป็นจะได้พ่อง ยังหนาวอยู่ก่อ อุณหภูมิเท่าใด PM มาหรือยัง
อุณหภูมิฮ้อนขนาด
ฮ้อน <laughs> ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อน
ฮ้อน
ฮ้อน ทำไมไม่เห็นเหมือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเลยเจ้า
<laughs>
มันเกิดอันอย่างใด ไหนเล่า
มัน มันปิ๊กไปหมดแล้วเจ้า
มันปิ๊ก
มันปิ๊กไปหมดแล้ว
มันมาปูดแล้วมันก็ปิ๊ก มาแป๊บแป๊บแป๊บเรียกว่าอะไร
มากำเดียว
มากำเดียว
กำเดียวเออกำเดียวได้
มากำเดียว แล้วก็ปิ๊ก ปิ๊กไปเลย
ปิ๊กปิ๊กไปเลย
แต่เดือนธันวาเดือนธันวาคืออะไร ภาษาเหนือ
กะทันวากะทันวากะ
ไหนลองบ่นสิบ่นแบบเอาทั้ง sentence เลยอ่ะ
บ่นเลยเหรอ
บ่นเลย
บ่นว่าตะกี้ขับรถปิ๊กบ้านน่ะรถติดขนาด ติดอย่างมะฮู้ อยู่พิษเลนก็บ่ได้โดนมาขับเลี้ยวไปไหนก็บ่ฮู้ ไปอ้อมไก่ไปไก่ง่าว ภาษาเหนือนะฮะ
และอากาศ
ฮ้อนก็ฮ้อนเดี๋ยวนี้ เปิดแอร์บ่
เออ
เออทำไมไม่เปิดแอร์เนี่ยบีบี
ปีต้องพูดเร็วกว่านี้มันไม่ได้อรรถรสอันนี้มันเหนืออะไรเหนือลำปางเหรอ
อันนี้เหนือลำปางนี่เหนือลำปาง
เมื่อกี้ที่พูดเหนือลำปางเหรอแล้วพูดเหนือเหนือ
เหนือลำปาง
เหนือเหนือ
เหนือเชียงใหม่
เหนือเชียงใหม่อะ
มันต้องไปอยู่ถึงถิ่นนะมันถึงพูดได้
บ้าจริงเหรอ
เออพูดแบบนี้พูดไม่ออก
ไม่ออก
เนี่ยไม่เห็นมีใครตอบภาษาเหนือผมเลยว่าตอนเชียงใหม่อากาศเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
มี อ๋อ อะไรอะ
กินข้าวแรงกับไอ้อย่างเจ้านี่นะนี่มาละมาละ
ภาษา เออ
นี่เหรอนี่เหรอ
นี่เหรอ
พูดคำไทยทำไมมันแฉลบเหนือ
<laughs> มันต้องขึ้นจมูกป่ะ
เออ
ใช่ไหม ผักติดฟันอีกแล้ว <laughs> เขาว่าเขาก็มีติดฟันเหมือนกัน ละปูนอะไรอะ ละปูน ปากันไปแอลน่านพ่องก่อครับ
อ๋อแอวน่าน ไปแอวน่านพ่องก็ครับ มีแผนจะไปตอนที่ อย่างก็น้ำท่วมอ่ะ คือจอง โรงแรมไว้ผมพูดไทยเถอะ คือจองโรงแรมไว้หมดแล้วนะแต่น้ำท่วมก็เลยต้อง cancel เซ็งมากเลยมันก็ไม่มีเวลาไปเลย
มันไม่ เข้าใจเด็กไบลิงกัลนะ
อืม
พูดไม่ชัดสักภาษาเลย
มันพูดแบบพะแลตอ่ะ
พะแลตทุกภาษา ทุกสำเนียง คนในนี้มีคนเหนือเยอะไหมคะไหนยกมือขึ้นสิ
ไหนคนเหนือ
คนเหนือ
ไหนโชว์มือหน่อย
ยกมือขึ้นค่ะ น้องสะใภ้อะไรอ่านไม่ทันเรามีน้องสะใภ้เป็นคนเชียงรายเวลาเขาพูดภาษาเหนือเพราะดีชอบฟังเสียงจะต้องขึ้นจมูกลำปางเจ้านี่ไงมาแล้ว
อืม อืม
นี่ยกมือ
ไหนอ๋อ
ชอลอคืออะไรอะ
เชียงรายเชียงราย
เชียงรายอ๋อเชียงรายคนแพร่ อุ๊ยคนเหนือเยอะจัง
ละปูนเจ้าคนแป้เออละปูนแป้ เออนักอยู่นักอยู่น่าน
เออ นักอยู่อ่ะมันแปลว่าเยอะเหรอ
พะเยานี่พะเยาต้องพะเยาไม่ได้พะเยา
ผันยาว <laughs> ผันยาว
อืม
เขาขึ้นจมูกได้ดีอยู่
ไม่ใช่ลำพูนไม่ใช่ลำปูนหลับปูน
ละปูน
ต้องละปูน
ละปูน
ละปูนนี่
เชียงใหม่เจ้าเชียงใหม่เจ้า คน
ลำปางเจ้าคนเหนือเจ้า
เออน่านเจ้า
น่านเออเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
โอ้ย
แม่ฮ่องสอนก็มา
คนบ้านเดียวกัน
อุตรดิตถ์ก็มา
แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
กรุงเทพเจ้า
<laughs> เขาบอกว่าพื้นดวงบีอะ เมื่อวานดูดวงใช่ป่ะกลับไปเรื่องดูดวงเมื่อวาน
อืม อืม
เขาบอกว่าบีอะก็คือตกแบบว่าเหมือนก็คู่ครองเป็นคนต่างชาติเลยแหละ
เออคำทำนายเนี่ยไม่ใช่คำทำนายดวงเนี้ย ตั้งแต่เด็กมีคนพูดตลอดเลยว่า ต้องเป็นลูกครึ่ง
รอเป็นลูกครึ่งเลยเหรอ
เออต้องเป็น คนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เหมือนกัน
อืม เออ
ของเขาก็จะเป็นต่างชาติเหมือนกัน ก็คือเขาเกิดที่เยอรมันนี่ก็ถือว่าเป็นต่างชาติ
แม่นขนาด
แม่น กับปลาล่ำปลาเหลือ ได้ปะ นี่คือพูดไม่ได้แต่ว่าเข้าใจได้มากขึ้นแล้ว
อืม เพราะแม่พูดใส่ตลอด
แม่พูดใส่ตลอด
แม้จะฟังไม่รู้เรื่อง
แต่มันก็ทำให้เขาเก่งขึ้นเยอะเลย
อืม
ไลฟ์บ่อยๆ
พี่หมากเป็นลูกครึ่งไหมคะ ไทยแท้ครับ
แต่บีมีเชื้อ
จริงหรือเปล่าไม่รู้
อะไรนะ มีอยู่ใน DNA ไงเราเคยตรวจ DNA กันแล้ว
ใช่มันก็มีเชื้ออื่นอะ
มีเชื้ออยู่
แต่มาจากไหนก็ไม่รู้ไง
เพราะว่ามันไม่มีใครแบบ100%แบบ
อืมนะ
ร้อยแล้วอะทุกคนมีความลูกครึ่งทุกคนมีความแบบเสี้ยวอะไรสักอย่างนึงแหละ
อะไรลูกอะไรก็จับอยู่นี่ไง
เพราะมีหัวใจด้วยขอบคุณนะคะ แค่หน้าพี่สองคนก็เป็น soulmate กันแล้วอุ้ย
อุ้ย
แต่ตอนที่เข้าวงการมาใหม่ๆไม่มองกันเลยนะ
ไม่ได้เลย
แฮร์รี่นอนยังเนี่ยเดี๋ยวอีก5 นาทีต้องไปแล้วค่ะ ส่งลูกเข้านอน Hi Vietnam. Just now I saw Vietnam. We're having Vietnamese food tonight.
อือฮึเฝอเฝอ
Pho, yeah. It's so so good. วัดอะไรอะไรนะ เรทค่าตัวโอ้ยอ่านไม่ทันสักอย่าง เราเป็นแฟนคลับ ปัญญา MK ตั้งแต่ปัญญาชนก้นครัว
ขอบคุณครับ
โอ้ ตอนนี้เรียนจบแล้วมีครอบครัวแล้วค่ะโอ้โห
อืม ยินดีด้วยครับ
รู้สึกแก่ขึ้นรู้สึกแก่จังเลยว่ะ
โตมาอย่างมีคุณภาพ อืม
ปิ๊งกันตอนเล่นละครเรื่องไหน
อ่า
บีเริ่มชอบเขาเรื่องไหน
โอ้โห ก็กบบัวปะ
เออ กบปัว <laughs> ดูจากชะอำเพชรบุรีค่ะโอ้
ชะอำเพชรบุรี
จะมาเกาหลีกา ปีหน้าจะมาเกาหลีกาอยากไปอยู่นะ
เกาหลีก็น่าจะ ก็ไปไม่ยากอะเนาะมันก็ น่าจะได้ไปอยู่นะครับ
อะไรนะ Did Mark try Jollibee when he was in Philippines?
Yes, I did.
Really?
Yes. ไก่ทอดมันคือไก่ทอดเจ้าดังของ ที่นั่น
อ๋อ
ใช่ ใช่ใช่
He loves fried chicken. He can have fried chicken every day.
I love chicken เออ fried chicken.
<laughs> Germany here. Hello. ลูกโตยังคะ ก็โตแล้วนะเนี่ย
อืม
<laughs> หน้าเหมือนพ่อเลย <laughs> ใช่ไหม
เหมือนเหรอหืม
เหมือนจะตาย
เหมือนครับเหมือนครับ
เออหน้าเหมือนกันทั้งบ้านเลย
อืม
เอ็นดูแฮร์รี่ เธอแบตเหลือ3%แล้วจ้า เราอาจจะต้องไปแล้วแหละ เพราะเราจะต้องไปส่งลูกนอนแล้วด้วย
อืม ใช่
Oh, I can have your birthday อะไรนะ อะไรอะ Sorry guys, comments here are crazy. กลับเชียงใหม่วันไหน อาจจะไม่ได้ไปเนาะ
อืม
โอเค ทุกคน good night นะคะ
รูปไหนนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะที่เข้ามาเมาท์มอยกัน
ใช่ ถึงเวลานอนของเราแล้วล่ะ
ใช่
กินเสร็จก็นอนทันที